ตำนานพระธาตุหล้าหนอง เหตุใดจึงจมลงแม่น้ำโขง พระธาตุหล้าหนอง หรือที่ปัจจุบันรู้จักกันในนามพระธาตุกลางน้ำ เป็นพระธาตุที่หักพังลงกลางแม่น้ำโขง เมื่อครั้งที่ยังเป็นพระธาตุที่สมบูรณ์ ได้ตั้งอยู่ที่เมืองล่าหนอง ในตำนานอุรังคธาตุฉบับกรมศิลปากร หน้า สิบเก้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบสี่ สรุปใจความว่า พระอรหันต์ห้ารูปได้ติดตามอาจารย์คือ พระพุทธรักขิต พระธรรมรักขิต และพระสังฆรักขิต ไปยังเมืองราชคฤห์ แล้วได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุกลับมายังสุวรรณภูมิด้วยจำนวน สี่สิบห้า องค์ แยกไปประดิษฐานอยู่สี่ที่คือ พระบรมธาตุหัวเนา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ยี่สิบเก้า องค์ ประดิษฐานไว้ที่ภูเขาหลวง พระธาตุเขี้ยวฝาง เจ็ด องค์ ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุโพนจิกเวียงงัว สาม องค์ และที่พระธาตุหอผ้าหอแพอีก สี่ องค์ พระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาอีก เก้า องค์ พระมหาสังฆวิชเถระได้นำไปประดิษฐานไว้ที่เมืองลาหนอง โดยสร้างอุโมงค์ใต้แผ่นดิน ขนาดกว้างด้านละสองวาสองศอก สูงสองวา นำแผ่นเงินบริสุทธิ์รองพื้น แล้วนำเอาพระบรมสารีริกธาตุเข้าบรรจุในพระอบทองคำ นำไปประดิษฐานไว้ในอุโมงค์ เมื่อพิจารณาจากตำแหน่งปัจจุบันกับสถานที่ในตำนาน พบว่าพระธาตุเขี้ยวฝางเจ็ดองค์ ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุโพจิกเวียงงัวสามองค์ ปัจจุบันก็คือวัดพระธาตุบุ ตำบลปะโค อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย และพระธาตุหอผ้าหอแพอีกสี่องค์ ปัจจุบันก็คือบ้านทรายฟอง เมืองหาดทรายฟอง สปป.ลาว พระธาตุฝ่าพระบาทเบื้องขวาอีกเก้าองค์ ประดิษฐานไว้ที่พระธาตุล่าหนอง ปัจจุบันก็คือพระธาตุที่จมอยู่กลางแม่น้ำโขง ตำบลในเมือง อำเภอเมืองจังหวัดหนองคาย ส่วนพระธาตุหัวเหนา ยี่สิบเก้า องค์ ประดิษฐานไว้ที่ภูเขาหลวงนั้น มีสองแหล่งที่อ้างอิงไม่เหมือนกัน ยกตัวอย่างเช่น พระมหาดาวสยาม วชิรปัญโย บอกว่าภูเขาหลวงก็คือพระธาตุหลวงเวียงจันทร์ในปัจจุบัน ส่วนเติมวิภาคพจนกิจ บอกว่าภูเขาหลวงก็คือที่ตั้งของพระธาตุพังพวน ตำบลพระธาตุพังพวน อำเภอเมืองจังหวัดหนองคายในปัจจุบัน พระประหลัดวิทยา สิริพัทโท นักศึกษามหาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณราชวิทยาลัย ได้ศึกษาความเชื่อและพิธีกรรมการบูชาพระธาตุของชาวพุทธ กรณีศึกษาพระธาตุล่าหนอง ตามหลักสูตรปริญญาพุทธศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาพระพุทธศาสนา กล่าวว่า เมืองล่าหนอง แปลว่าหนองน้ำใหม่ เจ้าสังขวิชัย ได้อพยพมาตั้งถิ่นฐานจากหนองพระลานชัย เมืองสาเกตนคร มาตั้งใหม่ที่บริเวณลุ่มแม่น้ำโขง ซึ่งเดิมมีหนองน้ำใหญ่อยู่แล้ว จึงตั้งชื่อว่าล่าหนอง เมืองล่าหนอง กับเมืองลาหนอง ในตำนานอุรังคธาตุเป็นเมืองเดียวกัน ในสมัยต่อมาคำว่าคายน่าจะมีมาจากค่ายบกหวานอันเป็นที่ตั้งของกองทัพไทยครั้งยกมาตีเมืองเวียงจันทร์ค่ายนี้ตั้งอยู่ที่บริเวณริมหนองอันมีต้นบกหวานขึ้นอยู่จึงเรียกว่าหนองค่ายบกหวานซึ่งคำว่าหนองค่ายถูกเรียกเพี้ยนเป็นหนองคายในรัชกาลที่ห้าและได้เปลี่ยนชื่อเมืองเป็นเมืองหนองคายตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แล้วเพราะเหตุใดพระธาตุหล้าหนองจึงจมแม่น้ำโขง พระเทพมงคลรังสีเจ้าคณะจังหวัดหนองคายกล่าวว่าพระธาตุหล้าหนองนั้นมีขนาดใหญ่ใกล้เคียงกับองค์พระธาตุพนมจังหวัดนครพนมซึ่งน่าจะมีเนื้อที่ของวัดถึงร้อยไร่แต่จมลงแม่น้ำโขงเกือบหมดในตำนานอุรังคธาตุระบุว่าขนาดของอุโมงค์ใต้พื้นแผ่นดินกว้างด้านละสองวาสองศอกสูงสองวาและตามหนังสือประชุมพงศาวดารภาคที่เจ็ดสิบเรื่องเมืองนครจำปาสักตอนหนึ่งระบุว่า ศักราชได้สองร้อยเก้าปีหมดหมดเดือนเก้าขึ้นเก้าคำวันศุกร์ย่ามแล่ไก่คำมือหับไข่พระธาตุใหญ่หนองคายเพ่ลงนำของมือนั่นแล่ เมื่อคำนวณตามปฏิทินทางสุริยคติตรงกับวันศุกร์ที่ ยี่สิบ สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสามร้อยเก้าสิบ คาดว่าสาเหตุที่พระธาตุหล้าหนองจมแม่น้ำโขงนั้นมาจากกระแสน้ำของแม่น้ำโขงที่ไหลเชี่ยวกรากกัดเซาะชายฝั่งเป็นเวลานานและค่อยๆกินเนื้อที่ของวัดที่สร้างองค์พระธาตุมาเรื่อยๆจนในที่สุดก็ถึงตัวองค์พระธาตุและได้จมลงแม่น้ำโขง จากการสำรวจของคณะสำรวจอินโดจีนในอาณาจักรล้านช้างโดยนายมารีโจเซฟฟองซัวกานิเย่ชาวฝรั่งเศสได้วาดภาพลายเส้นขององค์พระธาตุหล้าหนองไว้เมื่อปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด พร้อมบรรยายว่า พีระมิดหรือองค์พระธาตุนั้นตั้งอยู่บนพื้นที่รูปครึ่งวงกลมที่ถูกตัดขาดจากฝั่งแม่น้ำด้านขวาหรือฝั่งไทยโดยพีระมิดแห่งนี้ถูกน้ำพัดขาดจากที่ตั้งเดิมบนริมฝั่งสิบปีมาแล้วและเอียงเอียงลงสู่น้ำราวกับเรืออับปางที่พร้อมจะจมลง เมื่อในเดือนเมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า หน่วยโบราณคดีใต้น้ำกรมศิลปากรได้ลงสำรวจบริเวณที่องค์พระธาตุจมลงแม่น้ำโขงพบว่าองค์พระธาตุล้มตะแคงไปตามสายน้ำด้านทิศตะวันออกเฉียงเหนือและแตกหักออกเป็นสามส่วน ส่วนแรกก็คือมุมฐานที่พ้นผิวน้ำและที่จมอยู่ความกว้างของฐานรวมกัน สิบห้าเมตรแปดสิบเซนพอดีทั้งยังสร้างด้วยอิฐถือปูนทั้งองค์ต่างกับเจดีย์องค์อื่นซึ่งก่ออิฐถือปูนเป็นกรอบแล้วอัดด้วยดินให้แน่นอีกทั้งส่วนที่จมอยู่ใต้น้ำต่อจากบัลลังก์ถึงปลายที่หักยาวเจ็ดเมตรสามสิบสองเซนติเมตรมีลวดลายรูปปั้นประดับคาดว่าเป็นเรือนธาตุส่วนกลางและส่วนยอดของพระธาตุไม่สามารถสำรวจได้เพราะมีเนินทรายสูงกลบทับเนื่องจากการหมุนย้อนวนกลับของกระแสน้ำและทรายปะทะฐานองค์พระธาตุจนทับถมเป็นเนินสูงมาเป็นเวลานาน พระธาตุหล้าหนองนั้นสันนิษฐานว่าน่าจะสร้างขึ้นในราวพุทธศตวรรษที่ ยี่สิบถึงยี่สิบเอ็ด เนื่องจากรูปแบบสถาปัตยกรรมเป็นแบบล้านช้าง รูปแบบเจดีย์หรือธาตุอันเป็นเอกลักษณ์ของล้านช้าง เจดีย์ทรงระฆังสี่เหลี่ยม หรือที่เรียกว่าเจดีย์ทรงดอกบัวเหลี่ยม ศิลปะลาวเรียกว่าหัวน้ำเต้าหรือแบบหัวปลี พระธาตุหล้าหนองน่าจะเป็นพระธาตุที่มีอายุเก่าแก่ที่สุดของจังหวัดหนองคาย ขอขอบคุณทุกท่านที่รับฟังตั้งแต่ต้นจนจบ หากชอบก็กดไลค์ หากถูกใจก็กด Subscribe และกดแชร์ให้ด้วยนะครับ